โล test ฮัลโหลอีสานเช็ค มาเช็คอีกแล้วนะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับ หลาย ๆ คราวที่อีสานมานะครับ เราเพิ่งมาเช็คนะฮะ ฮัลโหล โลแล้วโลอีก ไม่รู้กี่โล พบกับอีสานซาวด์นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ กับงานกฐินนะครับของหมู่บ้านช้างของเรานะครับ ในช่วงนี้มันๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะเราจะไปเกี่ยวกับเรื่องแบบเพื่อชีวิตนะครับ แล้วก็ท่านที่อยากจะชอบเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ท่านจะชอบนะขอมา ขอ